สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทุกทุกท่านเนาะค่ะมื้อนี้แม่เพ็ญพามาทงไฮ่ทงนานะคะ มาเบิ่งต้นไม้ อยู่ในนานะคะ มาเบิ่งต้นไม้อยู่ในนา อันต้นหนาแม่เพ็ญนี่เป็นไม้พะยุงนะคะ ไม้พะยุงได้3 ปีเนาะค่ะ3 ปีน้องใหญ่แห้งแห้งค่ะ พี่น้องค่ะ ใหญ่มากๆเลยเนาะค่ะนี่ ในคู่คันนานะคะ ในคู่คันนาแม่เพ็ญก็จะปลูก มียางนานำนะคะ ยางนากับจะมีซับกันไปนะคะ มียางนาแล้วก็ทัดไปพุ่นเป็นไม้พะยุงนะคะ ไม้พะยุงหลายแล้วก็งามทุกต้นนะคะงามให้กิ่งก้านสาขาแตกกิ่งแตกงาออกเป็นหลุมเป็นเงานะคะ แม่เพ็ญชอบต้นไม้นะคะ ไม้พะยุงเป็นไม้มงคลนะคะ เป็นไม้มงคลแม่เพ็ญก็ชอบเนาะค่ะ ก็เลยเอามาปลูกไว้ถ้าเป็นโฮมเป็นเงานะคะมาหน้าก็จะได้อยู่โฮมอยู่เงาเนาะค่ะ อยู่ข้างเถียงนาอยู่ขั้นแท่คู่หน้านะคะขั้นแท่เฮ็ดเป็นคู่ใหญ่ๆนะคะเป็นขั้นหน้าใหญ่ๆดันดินมาเป็นขั้นแท่ใหญ่นะคะเป็นคู่ใหญ่เติบ ก็เอาต้นไม้มาปลูกไว้นะคะต้นไม้มาปลูกไว้ ก็ รู้สึกว่าน้องงามดีนะคะงามดี นี่ค่ะพามาชมทงไฮทงนามื้อนี้มาเบิงนานะคะมาเบิงป่าเขาเนาะ อันท้องฟ้าก็มีเมฆหมอกเป็นปกตินะคะ เมฆหมอก แต่บ่ฝนดอกนะคะบ่ฝนก็พยายามว่า บ่ขอให้ฝนนะคะเพราะว่าช่วงนี้เกษตรกรชาวไร่ชาวนาเก็บเกี่ยวข้าวแล้วก็ตากข้าวเนาะค่ะเดี๋ยวก็สิให้ถ้าฝนตกมากก็สิเสียผลผลิตนะคะเฮ็ดให้ยุ่งยากเปียกข้าว นี่ค่ะเป็นอันมาหน้าแล้วก็เป็นที่มีความสุขนะคะเป็นที่พึ่งพอใจว่าต้นไม้เฮาปลูกไว้ ก็งามดีนะคะงามสวยงามนะคะ มาเห็นแล้วก็ชื่นใจนะคะในสิ่งที่เฮาปลูกไว้ เพราะว่าแม่เพ็ญเป็นคนชอบต้นไม้นะคะชอบต้นไม้ ให้นกให้หนูมาอาศัยใดนะคะคนมาห่อนๆก็มานั่งเซาห่มนะคะก็เป็นห่มเป็นเงาให้เฮาใดนะคะ นี่สวยงามดีนะคะได้หลายต้นนะคะ10 กว่าต้น ทั้งเบิดทั้งมวลก็10 กว่าต้น ทั้งพะยุงทั้งยางนาเนาะค่ะปลูกเขาไว้ อย่างน้อยๆก็ได้เป็นห่มเป็นเงานะคะพี่น้อง ยางนารู้สึกว่าจะงามนะคะปีนี้ใบใหญ่ ใบใหญ่งาม แตกงาแตกใบออกใบใหญ่ใหญ่ค่ะขยายตัวดี พะยุงก็แตกงาแตกกิ่งหลายนะคะ จริงๆแล้วน้องจะ มีอุ้มมีงาเป็นทรงพุ่ม หลายกว่านี้นะคะ คุณพ่อมาแสวออกมาสีนออกเนาะค่ะ มาแต่งกิ่งนั่นแหละนะคะ คุณพ่อมาแต่งกิ่งออก ก็ เลยอยู่ประมาณนี้นะคะ จริงๆแล้วแม่เพ็ญบ่อยากให้แต่งออกนะคะ ให้เขาเป็นทรงพุ่ม จะได้ร่มเงาบังแดดบังแสงให้เฮาบ่ต้องร้อนนะคะ เวลาเฮามาเฮ็ดงานเมื่อยๆ เฮาได้ มานั่งพักตรงนี้ เฮาก็จะได้รับความร่มเย็นนะคะ ได้รับความร่มเย็น เพราะว่าต้นไม้พะยูงนี่ใบดกนะคะ ใบดกใบหนา กิ่งก้านหลายคักเนาะค่ะ นี่กิ่งก้านน้องหลายนะคะ นี่ต้นใหญ่ 3 ปีถือว่าโอเคมากเลยนะคะ 3 ปี โอเคมากเลยนะคะ สงสัยน้องสิถืกกันกับดินแปลงนาเฮา เขาหากินเองได้นี่ค่ะ บ่ได้ให้น้ำให้อาหารได้ ปลูกไว้แล้วก็ถิ่มไว้เลย หนึ่งละน้ำบ่ได้หดนะคะ หดครั้งอันเดียวตั้งแต่ปลูกน้องใหม่ๆเนาะค่ะ ปลูกครั้งแรก เฮาก็หยอดน้ำไปนำนะคะ พอฝนตกมาเฮาก็บ่ได้หดบ่ได้ดูแลหยังเลย ทีนี้เขาก็ใหญ่ ใหญ่ให้เฮาได้ถึงขนาดนี้ก็โอเคนะคะ ถือว่าสุดยอดมาก เฮามานาเฮาก็สิได้เซาฮ่มเนาะค่ะ ได้เซาฮ่ม นั่งฮ่ม นั่งฮ่มไม้มันก็จะเย็นนะคะ ความเย็นความสดชื่นสิแตกต่างกันกับอยู่อันที่โล่งเนาะค่ะ มีต้นไม้ ก็ได้ประโยชน์นะคะ หนึ่งเฮาก็ได้อยู่ฮ่มอยู่เงา สองก็ได้ใช้ฟืนใช้ แต่งกิ่งแต่งงาใช้เป็นฟืนได้เฮ็ดถ่านได้เนาะค่ะ ประโยชน์มหาศาล ต้นไม้เป็นของเรา อากาศเป็นของโลกค่ะ พี่น้องคะ แม่เพ็ญเป็นคนชอบปลูกต้นไม้ มาซอยกันปลูกไว้คนละนิดละหน่อยนะคะ หัวไฮ่ปลายนาเนาะค่ะ คนละงานสองงานหรือว่าคนละไร่ แต่แม่เพ็ญปลูก อยู่นี่ก็บ่ได้ปลูกหลายนะคะ ประมาณ 10 กว่าต้นเนาะค่ะ แต่รวมแล้วสรุปแล้วแม่เพ็ญปลูกได้ไม้ได้หลายพันต้นนะคะ เป็นคนชอบปลูกต้นไม้นะคะ ชอบธรรมชาติ ชอบสร้างอากาศ สร้าง อากาศสร้างความร่มเย็นนะคะ เฮาก็สิได้ซุ่มได้เย็นไปนำ นี่ค่ะ ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มาซอยกันปลูกนะคะ ปีละห้าต้น 10 ต้นก็ยังดีค่ะ ซอยลดโลกร้อนนะคะ ซอยลดโลกร้อน เฮาก็สิได้มีความสุขเวลามาไฮ่มานาเห็นต้นไม้ เฮาก็ มีกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการดูคลิปให้แม่เพ็ญเด้อค่ะ ฝากช่องแม่เพ็ญฟาร์มเกษตรอินทรีย์ ช่องเกษตรน้อยๆ ของแม่เพ็ญเนาะค่ะ ฝากเพื่อนๆ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกๆ คนนะคะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็จะขอ ลาไปก่อน จั่งพ้อกันคลิปหน้านะคะ จั่งพ้อกันคลิปหน้า มาหาต้นไม้ไม้พะยูงนะคะ อยู่ที่แปลงนาของเรา ก็ให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขทุกคนนะคะ ให้มีความสุขทุกๆคน ราบรื่นในชีวิตที่มีอยู่ มีความสุขทุกคืนวันนะคะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันลอยกระทง ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุข ปราศจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ